เสียง เบอร์สองครับ น้องเบน หนึ่งสอง
ยกได้ครั้งเดียวด้วยค่ะ
ยกได้ครั้งเดียวนะครับ หนึ่งสองสามสี่คน ห้า
ทำเป็นสังเวียนเลย
ได้
ห้าคนเป็นสังเวียน
ป้าน้อย
เป็นอย่างนี้
ป้าน้อยครับ
เมื่อกี้ใครเสนอมาน้อย ยกด้วย
ใช้สิทธิ์ไปแล้ว
ใครเสนอไปโน่นยกมือถึงมือยก
ประธานประธานประธานเป็นคนเสนอป้าน้อย
ยกคนเสนอเนี่ยไม่ได้ยกไม่ได้ หาคะแนนเสียหาย เขาเสนอเขาได้ยกเขาคนนี้ยกคนเสนอเนี่ย
เออ
ทั้งหมดไม่กี่คนตอนนี้มีสิบหกเสียงเองนะเนี่ย
หรือว่าโยนแพะเขาโยนไป
หนึ่งกับโค้ชกู้
ไม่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 ได้มันน้อยไม่รู้เอกสารไม่ได้
โอเค
เสนอก็ได้
ครบไหมครบครบสิบเก้าสิครับ
ก็เป็นเอกฉันท์เนาะ อ่าคุณบุญมีเบอร์หนึ่งก็ได้ไปเป็นประธานปรบมือให้ประธานด้วยครับ
อ่าป้าน้อยเป็นประธาน ประธานไหนไหนประธาน
อ่า
ประธานกล่าวสักเล็กน้อยหน่อยประธาน เล็กน้อยนะเล็กน้อย
ทีนี้ ทีนี้ก็ประธานเนี่ย ก็ดูเอาว่าเบนกับป้าน้อยเนี่ยจะเลือกใครเป็นรองก็ไปปรึกษาหมอต้อยนะคะ
เออ
อันนี้ให้สิทธิ์ของชมรมหมอต้อยซึ่งจะต้องอยู่ร่วมกันจะต้องทำงานร่วมกันและทุกอย่างชมรมของเราที่จะต่อยอดนี่จะต้องขึ้นกับหมอต้อยด้วยเพราะว่าหมอต้อยเนี่ย
อ่าไปเลือกเอา
เป็นเป็นผู้บุกเบิกเรื่องชมรมแล้วอีกเรื่องนึงเขามี เรียนมาทางด้านนี้นะเรียนมาทางด้านนี้โดยตรงเพราะฉะนั้นความที่จะ perfect ไหมจะจะ ทุกอย่างดีออกออกมาดีไหมเนี่ยหมอต้อยเขาจะต้องดูแล นะคะ ก็ก็แล้วกศนเนี่ยเป็นเรื่องของกศนที่จะติดต่อประสานงานเพื่อที่จะให้ต่อยอดยิ่งยิ่งขึ้นไปกิจกรรมตัวนี้เดี๋ยวของฉันเนี่ยฉันก็จะไปเรื่องเรื่องของฉันมันมีเยอะมันมีเยอะกิจกรรม ของสมุนไพรมันมีเยอะมากทุกคนถ้าอยากเรียนอะไรเนี่ยตำรายังอยู่ในนี้พันกว่าชนิดเพราะฉะนั้นมันมันมันจะมีให้พวกเราได้เรียนได้คุยฉันก็คงจะต้องติดต่อกับหมอต้อยตลอดแล้วล่ะตอนนี้เพราะว่ามันอยู่ในสายเดียวกันด้วย ทำงานมาด้วยกันแล้วก็เจอกันตั้งแต่ยังเป็นสาวยังไม่มีลูกมีผัวจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็นานแค่ไหนไม่รู้อายุฉันก็ ไม่เท่าไหร่หรอก นะ โอเค วันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จค่ะ
ครับผม
ค่ะต้องขอบคุณโครงการนี้นะโครงการนี้เกิดขึ้นได้เพราะครูเอ็ดดี้ ครูกศนครูอุนะเขามีงบมาให้ซึ่งงบของกศนเนี่ยเป็นน้อยมากน้อยจริงๆแต่เราทำกันได้แบบยิ่งใหญ่เหมือนกับโครงการของสตรีสตรีเนี่ยเขามีโครงการเป็นหมื่นนะ สองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งซึ่งเป็นโครงการถ้าโครงการขนาดนี้เนี่ยอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่าสามหมื่น แต่กศนเนี่ยได้ไม่ถึงหมื่น นะเพราะฉะนั้นเราก็ประหยัดกันเต็มที่แล้วฉันเองเนี่ยเป็นวิทยากรของก็สตรีมาก็เยอะแล้วโครงการแต่ละโครงการเข้ามาเป็นปีหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยร้อยโครงการซึ่งจะต้องผ่านเพราะฉะนั้นถือว่าทุกอย่างจะต้องทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังเรารับผิดชอบสิบเอ็ดคนแต่เราไม่เราไม่จำกัดว่าจะต้องเอาทุกอย่างมาแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นเพิ่มไม่ได้วันนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้หมอต้อยบอกมาสิบเจ็ดคนเช้าฉันรีบเอาเอกสารเนี่ยไปปริ้นออกมาให้เพื่อคนนี้บ่นมากยังไม่ได้ก็เลยต้องเอาให้ให้ครบทุกคนแล้วก็เป็นตำราที่ดูนะคะแล้วเราจะได้ว่าเนี่ยหน้าตาเราอย่างเงี้ยคือกลุ่มของเราโอเคค่ะหมอคุณครูเอสค่ะ
ครับ ครับอ่าท่านประธานพูดอะไรเล็กน้อยไหมครับเดี๋ยวเขา
ก็
ขอบคุณนะขอบคุณอ่าขอบคุณผู้ให้ครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณน้องๆ แล้วก็พี่ๆค่ะ แล้วก็คุณครูทั้งสี่คนด้วยนะคะค่ะ ที่ให้โอกาสดิฉันได้เป็นประธานรุ่นนี้ค่ะ ขอบคุณ